ขอทราบเรื่องการงานของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอทราบเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอทราบเรื่องสุขภาพของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rada Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่ยิปซีดูดวงเรื่องการงานการเงินสุขภาพ ของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณสามารถดูได้ทั้งแบบศาสตร์ไทยหรือแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ถ้าอันไหนตรงก็ให้ยึดศาสตร์นั้นเป็นหลักนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบว่าศาสตร์ไหนวันที่เท่าไหร่ ให้ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับนะคะในการอ่าน การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวม บางเรื่องอาจจะไม่ได้เกิดในทุกคนนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทาง ส่วนดวงความรักแต่ละราศีจะแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เน้นๆเรื่องความรักไปเลย ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนสนใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับผู้ที่เกิดในราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน และสุขภาพบ้างนะคะ การงานของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ Three of Pentacles The Wheel of Fortune Two of Cups Four of Wands ในช่วงต้นเดือนตุลาคม ถ้าใครที่คาดหวังในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน อาจจะไม่ได้อย่างที่ใจหวัง แต่ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับ จะได้รับเกินที่คุณคาดไว้ เพราะคุณมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษจากการทำงาน หรือบางคนอาจจะได้โบนัสจากการทำงาน ส่วนเจ้าของกิจการจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ทำให้กิจการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ถ้าใครที่ทำงานด้านการก่อสร้าง เช่น ค้าวัสดุก่อสร้าง ผู้รับเหมา วิศวกร สถาปนิก จะส่งผลดีมากๆในงานด้านนี้นะคะ ช่วงกลางเดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของคุณ บางคนจะได้เปลี่ยนงานใหม่ บางคนจะได้โยกย้ายตำแหน่งงาน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณจะต้องเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมรับมือในการเปลี่ยนแปลงงานครั้งนี้อย่างมีสติ ในช่วงปลายเดือน คุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้หัวหน้าหรือเจ้านาย ที่มีความเห็นอกเห็นใจลูกน้อง ทำให้การทำงานเป็นทีมออกมาดีเยี่ยม และประสบความสำเร็จ เป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับการทำงาน ส่วนคนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานมาก่อน ก็จะได้มาปรับความเข้าใจกัน และทำงานร่วมกันได้ดีเหมือนเดิม สรุปแล้วในเดือนตุลาคม ชาวราศีพฤษภ ส่วนใหญ่จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน จะได้เฉลิมฉลองตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไป เริ่มออกดอกออกผลให้ได้เก็บเกี่ยว ส่วนคนที่ทำธุรกิจ กิจการจะเจริญก้าวหน้า ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ การเงินของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ Queen of Wands Nine of Swords Queen of Pentacles King of Swords ในช่วงต้นเดือนการเงินของคุณคล่องตัวดีมาก มีรายรับเข้ามามากกว่ารายจ่าย บางคนเจอช่องทางหารายได้เพิ่ม เงินที่คุณได้มาได้มาโดยไม่ยากลำบาก แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะหมดหมดเงินไปกับเรื่องสวยๆงามๆ ในช่วงกลางเดือนสิ่งที่คุณได้ทุ่มเททำมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือธุรกิจ จะส่งผลให้คุณเจริญก้าวหน้า มีเงินหลั่งไหลมาจากแหล่งที่คุณลงทุนไว้ เพื่อความมั่นคงในอนาคตคุณควรวางแผนการใช้จ่ายเงินให้รอบคอบและรัดกุมนะคะ ใช้จ่ายเงินให้เป็นประโยชน์สูงสุด ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ในช่วงปลายเดือน เป็นช่วงที่สภาพคล่องทางการเงินของคุณสูงมาก เงินที่เข้ามามากกว่าเงินที่ออกไป บางคนอาจจะได้ทรัพย์สินเงินทองจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงโดยเสน่หา บางคนมีการวางแผนการเก็บออมเงินไว้ใช้จ่ายตอนเกษียณ และตอนเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เพราะจะทำให้ชีวิตคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น รวมแล้วทั้งเดือนตุลาคมการเงินของชาวราศีพฤษภถือว่ามั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียว มีการเงินที่คล่องตัวสูงมาก เจ้าของกิจการธุรกิจเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างไม่น่าเชื่อ เรียกว่าสามารถพลิกฐานะได้อย่างรวดเร็ว สุขภาพของผู้ที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ Eight of Pentacles Three of Cups Ten of Swords Eight of Wands ในช่วงต้นเดือน เป็นช่วงที่คุณทำงานหนักมาตลอด จนทำให้สุขภาพของคุณทรุดโทรม บางคนถึงขั้นเจ็บป่วย บางคนร่างกายยังปกติอยู่ แต่คุณไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ คุณควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง ถ้ารู้สึกว่าร่างกายไม่ไหว ก็อย่าฝืนนะคะ เพราะคุณอาจจะล้มป่วยได้ ในช่วงกลางเดือน บางคนไม่ได้เจ็บป่วยอะไรก็จริง แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนัก บางคนหลังเลิกงานยังมีพลังไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง จนลืมดูแลสุขภาพตัวเองก็มีนะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้ ให้คุณระวังตัวเองควรหาเวลาไปพักผ่อนบ้าง อาจจะไปท่องเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติเพื่อเติมพลังให้กับตัวเอง บางคนมีโรคแอบแฝงที่ยังไม่แสดงอาการ หรือมีอาการเล็กๆน้อยๆ ควรรีบรักษา หาสาเหตุของโรค หรือไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ถ้าคุณยังแข็งแรงดีอยู่ไม่เจ็บป่วย ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณที่เจ็บป่วยนะคะ ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ คุณมีพลังเต็มเปี่ยม มีไฟในตัวที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอย่างมุ่งมั่น ถ้าบางคนเจ็บป่วยก็จะหายวันหายคืนนะคะ ยังไงก็ขอให้คนที่เกิดในราศีพฤษภทุกคน โชคดีในเรื่องการงานการเงิน และมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ